สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีสำหรับวันนี้ มีเคล็ดลับดีๆมาฝากสำหรับท่านที่ชอบการเสี่ยงโชคโดยการเล่นหวยกันนะครับ โดยในวันนี้ได้นำเคล็ดลับวิธีการขอหวยขอโชคขอลาภจากต้นเศรษฐีวินสันมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ ตามความเชื่อตั้งแต่โบราณมีความเชื่อเกี่ยวกับเทวดานางไม้ที่สิงสถิตอยู่ในต้นไม้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นต้นตะเคียนต้นโพต้นไทรต้นกล้วยตานีด้วยความเชื่อที่ว่า วิญญาณเหล่านั้นจะคอยปกปักรักษาให้คุณแก่ผู้ที่มีบุญบารมีมาแต่ชาติปางก่อนหรือในปัจจุบันโดยเทวดาเหล่านั้นก็จะรับคำบนบานศาลกล่าวแล้วก็จะคอยช่วยเหลือให้ความฝันของคนที่ไปบนบานศาลกล่าวนั้นเป็นจริงขึ้นมาได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขอหวยขอเลขเด็ดต่างๆนั้นก็มีกันมาเนิ่นนานวันนี้เรามาดูกันว่าวิธีการขั้นตอนในการขอหวยจากต้นเศรษฐีวินสันนั้นมีขั้นตอนวิธียังไงกันบ้าง สำหรับวิธีการขอหวยจากต้นเศรษฐีวินสันนั้นมีด้วยกันทั้งหมดสี่ขั้นตอนด้วยกัน คุณผู้ชมลองฟังดูนะครับ หลังจากที่เราปลูกต้นเศรษฐีวินสัน ได้สักระยะหนึ่งจนต้นเศรษฐีวินสันนั้นมีความเจริญงอกงามก็ถึงขั้นตอนวิธีที่เราจะขอหวยกันนะครับขั้นตอนที่หนึ่งให้นับจำนวนใบของต้นเศรษฐีวินสันว่ามีครบเก้าใบหรือยังหากยังไม่ครบแสดงว่าต้นเศรษฐีวินสันต้นนั้นยังไม่โตเต็มที่และยังไม่พร้อมที่จะขอหวยขอโชคขอลาภ ต่อมาขั้นตอนที่สองเมื่อเรานับแล้วใบของต้นเศรษฐีวินสันมีจำนวนครบเก้าใบก็ให้สำรวจดูว่าต้นเศรษฐีวินสันต้นนั้นออกดอกหรือยังโดยจะมีดอกประมาณ หนึ่งถึงสาม ดอกต่อช่อ ซึ่งตามความเชื่อเชื่อกันว่าหากต้นเศรษฐีวินสันต้นไหนออกดอกแสดงว่าช่วงนั้นเจ้าของกำลังจะมีโชคต้องลองเสี่ยงซื้อหวยดูนะครับ ขั้นตอนที่สามมาถึงขั้นตอนพิธีกรรมขอหวยก่อนวันหวยออกสักประมาณ หนึ่งถึงสาม วันช่วงกำลังโผล่เพให้จุดธูปเก้าดอกไหว้นางไม้ที่สิงสถิตอยู่ในต้นเศรษฐีวินสันอธิษฐานจิตขอพรให้มีโชคมีลาภและให้มาดลบันดาลให้เข้าฝันบอกเลขในงวดนั้นๆเสร็จแล้วปักธูปไว้ที่โคน พร้อมกับบนบานศาลกล่าวว่าจะถวายสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นผ้าเจ็ดสีขนมหวานขนมไทยของเด็กเล่นรูปปั้นช้างม้าวัวควายก็ตามแต่เราที่จะหาได้ ขั้นตอนที่สี่ เมื่อเราฝันเห็นเลขต่างๆแล้ว หรือหากเราไม่ฝันก็ให้ไปดูที่ใบอ่อนของต้นเศรษฐีวินสัน ก็อาจจะมีตัวเลขซ่อนอยู่ก็เป็นได้ครับเมื่อทำครบสี่ขั้นตอนนี้แล้ว ก็หวังว่าทุกคนทุกท่านจะโชคดีกันนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ